แม่ไงเปรตอยู่ปะนั้นเนี่ย ไม่เข้าข้างกูเลย ทำใจทำเปี้ยเลย ไอ้โตมันไม่กับผู้หญิงไม่จีบ ใช่ไม่จีบมั่ง โตกับหญิง จีบได้แล้ว กูเคยกับก้องเอกชัย ผมไม่ใช่หางกันได้แล้ว ไว้เคยจับมือเป็นเกลอกันแล้ว เคยมึง เหมือนกันนะกับก้องเอกชัย วันก่อนไปกรุงเทพฯ ไปรายการจันทร์พันดาวสองคนกู ซื้อตั๋วเครื่องบินสองใบ ไม่ใช่ขึ้นเครื่องได้ ใช่ไข่นวล ใช่ไข่นวลขึ้นเรือบินไม่ได้ อ๋อ ก็บอกแล้วห้ามนำของเหลวขึ้นเครื่อง เครื่องบินมาจอดวางยืนผัดไข่อยู่ ผัดไม่แข็งไง แต่บินไปก่อน บ้าจริงอะแล้ว อ๋อ นี่นะ ดีแพ้ของเขาเรื่องๆ แล้วเก่ง โรเป็นนะ นี่แก้วมึงต้องมีตังค์สักพันล้านแสนล้าน มึงทำไรล่ะแก้ว กูจะสร้างบ้านสักหลัง
ดีไอ้แก้ว คนเราคิดจะสร้างหลักสร้างฐานสร้างบ้านนี่มันดี
ครับ สร้างบ้านสักหลัง ผมในบ้านจะต้องมีภูเขา มีน้ำตก มีทะเล ก็เจอภูเก็ต บ้านอะไรแต่กินที่ตั้งสองจังหวัดอยู่นะ เปิดเจอกันในก้อยแก้ว ถึงมึงอะทองถ้ามีตังค์เป็นพันล้านแสนล้านมึงทำไร กูไม่ทำไรบ้านก็กูไม่ทำ ไอ้เจ้าไม่ทำบ้าน ไอ้ทำไรบังกะโลตลอดเส้นทางเต็มไปหมด ที่นอนตรงไหนก็ได้ บังกะโลเต็มหมดก็ยังไง กูจะไม่สร้างบ้าน กูจะซื้อรถคันละ 15 ล้านสามคัน พาไปไหน ทุกหญิง ผู้หญิงไหนที่เขาว่าสวยกูไปหมดเลย ไปทั่วเลย จีบหมดเลย ไอ้รถกูสติ๊กเกอร์ไม่ติดนะเว้ย กูติดใบพันรอบรถ โอ้ นี่ไง กูไม่เกี่ยวเลย ไปถนนเส้นไหน ถ้าเป็นหลุมเป็นบ่อกูโรยด้วยเหรียญ 10 รวย รถสามคันไว้ทุกผู้หญิงเที่ยวโดยเฉพาะ ไอ้คันแรกกันไว้ทุกถุงยางอนามัยกับไวอากร้าโดยเฉพาะ โอ้ คันที่สองไข่ลวกพร้อมด้วยกาแฟ เว้นไว้สักคันนะ ทุกหมอไปกันเพื่อที่เป็นเอดส์ลง มันพูด ไอ้ไรไม่เข้าเรื่องพูดเป็นลางใส่หอย ลางสังหรณ์ไม่ใช่ลางใส่หอย มันน่าเกลียดไปหมดเลย แต่กูไม่ชอบเพราะไร รบกันจริงออกมากูไม่ชอบเลย ทำไรกับไอ้โตนี่บัดสีตลอด แล้วโบไม่ใช่ฉลาด มึงอันไหนโบ กูไม่ใช่โยแต่ภูเก็ต ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางกูไปหมดแล้ว รบกันจริงออกมากูไม่ชอบเลย ทำไรกับไอ้โตนี่บัดสีตลอด มึงอันไหนโบ กูไม่ใช่โยแต่ภูเก็ต ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางกูไปหมดแล้ว มึงไม่เคยไปไหนเลย โยแต่ภูเก็ตกับพังงา อย่าแหลงนะ กูเคยไปอยู่ขอนแก่นตั้ง 2 ปีนะเว้ย มึงเคยไปอยู่ขอนแก่น แต่มึงเคยไปเที่ยวจังหวัดเลยไหม จังหวัดเลยกูไม่เคยไป ว่าใจไอ้ทองหน้าไม่เหมือนคนเลย มันตายโหงแล้ว เปรตคลั่นว่าป้าเนี่ย แต่งตายโหงมา
พี่ทองนี่เคยเป็นคนร่ำรวยไหมคะ
คือเคยรวยครับ
เลยคะ
ครับผม
แล้วพี่ทองเคยมีเมียไหม
เคยมีครับ
เมียพี่ทองเลยคะ
ครับอยู่พังงา
อ๋ออยู่พังงา
ครับอยู่พังงาครับ
อ๋อ อายุเท่าไหร่ได้คะ
ยังเด็กครับน้ำหนักตอนนั้น28 โล
เมียอายุ น้ำหนัก28 โล
ครับแต่ว่าไอ้นั้นไอ้เลือจากรอยไปนั้นนะ128เลย
128 กิโล
ครับ
ทำไมไม่ออกกำลังกายอะคะ
เสืออูลาฮูปไม่เล่นแล้ว แต่ปอดไส้เข้าไปแล้วมุ่นไม่ได้
ทำไมอะ
มันติดเลย
แล้วทำยังไงอะคะ
มันจะให้ผีเหลือยออกให้ ไอ้ตากับผีเล่ตัว